สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนแต่งรูปเนาะง่ายๆ ตัวแทน dherb ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแอปแต่งรูป 2 ตัวนะครับ ที่ผมใช้อยู่ จริงๆอ่ะมันมีหลายตัวแหละ แต่ว่าวันนี้มาแนะนำ2ตัว ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้สีเขียว Paper Look นะครับ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Phonto หรือ Phonto นะครับ เรามาดูความสามารถของมัน เป็นแอปที่ใช้งานง่ายมากๆ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวแอปนะครับ ด้านใน Do not use template ก็คือไม่ต้องเลือก template หรือว่าเราจะเลือกดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้ แต่นี้ผมไม่เอานะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เพิ่มรูปที่เราต้องการจะแต่งเข้าไป กดไปที่ไอคอนสีเขียวนี่ครับ แป๊บนึงนะ มือไม่ถึง เลือกไปที่อัลบั้มนะครับ ช้านิดหนึ่ง รูปเยอะ Camera Roll เลือกมาสักรูปหนึ่งนะครับ เป็นรูปผมก็ได้สมมุติ กดดัน กดโอเคเนาะ โอเค นี่นะครับ เป็นแบบนี้ เผื่อถ้าใครอยากจะทำหลายๆรูปเนาะ เราก็กดเพิ่มรูปเข้าไปได้เลย กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงไอคอนสีเขียว ครีมกลางวัน ครีมกันแดด อาจจะอยู่ด้วยกัน โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือมันก็จะมีที่รูปอยู่ด้านหน้าด้านหลัง เราสามารถที่จะปรับให้มันตัวไหนอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ โดยไอคอนข้างหน้านี้ครับ to front to back นี่นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ตัวอันไหนก่อนอันไหนหลัง ซ้อนกัน หรือว่าปรับขนาดก็ย่อลงได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ถ้าเราโอเคแบบแล้วเนาะ ประมาณนี้ เราก็กดโอเค กดครอป อันนี้ฟังก์ชันอื่นๆให้ดูนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใช้ cancel ออกไปกดโอเค แล้วก็ จะเซฟเลยก็ได้ หรือว่าใครที่อยากแต่งพื้นหลังกดกลับไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เป็น background ตรงนี้นะครับ พื้นหลัง เลือกพื้นหลังที่เราต้องการ เลือกเลย สีม่วง สีครีม สีเขียว สีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็กดโอเค พอกดโอเคเสร็จเรากดเซฟเนาะ กดเซฟ โอเค เรียบร้อย เราไปที่แอปตัวต่อไปกันเลยนะครับ เราก็จะมาแต่งในแอปนี้ Phonto หรือ Fonto นะครับ อันนี้มันมี history ประวัติที่เคยทำแล้วเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อน <coughs> โอเค เข้ามาแล้ว ให้เราไปที่ไอคอนตรงรูปกล้องนะครับ เลือกอัลบั้ม แล้วก็เลือกรูปที่เราทำไว้เมื่อตะกี้ ก็คือรูปนี้เนาะ โอเค ก็ ผมว่าจะครอปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะ crop หรือไม่ crop ก็ได้นะครับ แต่นี่ผมเลือกที่จะ crop สี่เหลี่ยมจัตุรัสได้แล้ว โอเค แล้วก็กด done นี่นะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเท่ากับรูปโปรไฟล์ของ Facebook นะครับ เราก็ <coughs> จะไปเพิ่มสีสันให้มันหน่อย โดยการที่ add image นะครับ เราจะไปใส่กรอบให้มันนี่นะครับ ผมจะเลือกกรอบ dherb ก็คือเป็นสินค้าของทุกตัวของ dherb นะครับ แล้วก็อันนี้คือเราจะขยาย คือกรอบมันเล็กไป เราก็จะขยายไซส์นะครับ ขยายมันขึ้น ให้มันมีขนาดเท่ากับกรอบที่เราวางไว้ เท่ากับรูปที่เราวางไว้ นี่ครับ หรือว่าเราจะเพิ่มอีกก็ได้ ไปที่นี่เลยแถบด้านซ้าย add image นะครับ เพิ่มรูปภาพ ผมจะใส่รับสมัครตัวแทน แต่งด้านล่างเพิ่มก็ได้นะครับ เป็นรูปดาวอะไรก็ได้ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราไซส์มันใหญ่ไป ปรับลดลง รับสมัครตัวแทน ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดขวาล่างนะครับ ก็คือจะ export save ก็คือ save ไปเลย โอเค พอเซฟแล้วก็จะไปอยู่ใน Camera Roll นะครับ หรือว่า
สวัสดีครับ ผมน็อต
แอร์เอเชียมาซะงั้น
วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการทำงานของผม
กดไม่ออกด้วย
แต่ผม
ไป Camera Roll แล้วก็รูปที่เราทำไว้เมื่อตะกี้ก็จะมาเซฟอยู่ที่นี่นะครับ นี่ โอเค แล้วเราก็สามารถที่จะ โพสต์ขึ้น Facebook ได้เลย นะครับ โพสต์ได้เลยสำหรับใครที่อยากได้กรอบหรือว่าตัวสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับ ของ dherb เนี่ยนะครับ สามารถเข้ามาได้ที่เว็บ อันนี้ชื่อเว็บนะครับ www.dherbthailand.com นะครับ ไปมาที่ about us หรือว่าที่เกี่ยวกับเรานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดเลย ก็จะมีสินค้าทุกตัวสามารถที่จะ กดเซฟรูปต่างๆ แล้วก็เอาไปไว้ในมือถือเพื่อที่จะมาแต่งในแอปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ 2 แอป เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยจะมาแนะนำอีกหลาย ๆ แอป หรือว่า เป็นแอปแต่งวิดีโอนู่นนี่นั่นอะไรอีกเยอะแยะเลยครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆอีกสำหรับการขาย เป็นประโยชน์มากๆสำหรับตัวแทนนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงติดตาม ตอนต่อไปนะครับ บ๊ายบาย